และแล้วมันก็จบสมบูรณ์ไปแล้วนะฮะสำหรับโปรเจกต์จอมทองซอย สิบสอง ทั้งหมดนี้งบประมาณเท่าไหร่อยากรู้ใช่ไหมล่ะงบประมาณทั้งสิ้นนะฮะอยู่ที่ โปร่งโปร่งมุ้งรวด จอมทอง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 ยังจำเพลงนี้ได้อยู่ไหมฮะยามลมโชยมา พาใจห่วงหนักคิดถึงรักชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ cover ให้หมดเลยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปูกระเบื้องชั้นหนึ่ง ก็คือ Master Bedroom ของเรานั่นเองนะฮะห้อง Master Bedroom ของเราทำอะไรบ้างผนังเพดานผนังทำเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือ skim สี จอมทองซอย สิบสอง โปรเจกต์ที่ สิบสาม ของเรา รีโนเวทงานยิ่งยากเราชอบทำกับโปรเจกต์ที่ สิบสาม บ้านจอมทอง และแล้วมันก็เสร็จสมบูรณ์แล้วจ้าคุณคุณเคยคุณคุณเคย บ้านจอมทองซอย สิบสอง โปรเจกต์ที่ สิบสาม ของ bollydesign แปดเจ็ดแปด นะฮะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูความสำเร็จของเรากับทาวน์เฮาส์สี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ยนู่นนะคะคุณยอดอยู่บนนู้นเลยไม่ต้องถามว่าทำอะไรบ้างเพราะว่าทำทั้งหมดเลยเปิดรูปเก่าขึ้นแทรกมาได้เลยนะจ๊ะดูซิว่าระหว่าง before กับ after ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะฮะคุณเอ๋ยสวยงามมากเลยนะฮะนี่คุณเราทำประตูรั้วใหม่นะจ๊ะหน้าบ้านดูแบบว่า warm warm มากเลยประตูลายลวดลายไม้โครงเหล็กสีดำโอ้โหเท่ๆนะครับมีไฟกิ่งอยู่หน้าบ้านเปิดกลางคืนนี่โอ้โห หน้าบ้านนี่ออกไฟสี warm สีส้มดูแบบหรูหราดูนึกว่าอุ้ยตายแล้วนู่นไปอยู่รีสอร์ท เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะครับว่าเป็นยังไงพร้อมหรือยังพร้อมไหมพร้อมปะ เปิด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 ประตูหน่อยสิจ้า เปิดประตูถ้าไม่มีรถจอดก็เปิดอย่างนี้นะฮะเปิดเข้าบ้านได้เลยเป็นประตูบานคู่แต่ถ้ามีรถจะเข้ามาคุณก็พับไปเลยจ้านี่โชว์โชว์อะไรไม่โชว์ขอโชว์รั้วก่อนเป็นประตูบานพับเปิดเต็มหน้าพื้นที่สี่เมตรไปเลยนี่นะฮะพอเข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะคุณถ้าคุณไปดูคลิปที่แล้วนะฮะเราก็อธิบายไปเลยว่าตรงเนี้ยของเราจะทำโรงรถที่มันสูงขึ้นแล้วมันก็สูงจริงๆเห็นไหมฮะดูมือดูมือกับประตูคุณก็จะเห็นสัดส่วนเลยว่าโอ้โหสูงจริงๆเพดานตรงนี้โปร่งมากนะฮะตอนแรกคิดว่าประมาณสามเมตรแต่เอาเข้าจริงสามเมตรครึ่งจ้า สูงโปร่งผนังโดยรอบสีขาวสว่างไสวอันนี้เองก็จะเป็นประตูทางเข้าของเรานะฮะเป็นประตูบานเลื่อนสีดำกรอบสีดำหน้าเต็มไปเลยเดี๋ยวบริจะพาเข้าไปดูข้างในนะฮะตรงนี้ก็จะมีปั๊มน้ำหน่อยหนึ่งนะฮะซอยเนี่ยในชุมชนตรงเนี้ยน้ำไม่ค่อยมีดังนั้นเราต้องมีปั๊มสำรองเพื่อดูดน้ำขึ้นไปเก็บบนแท้งน้ำเพราะว่ากลางวันน้ำไม่ไหลเลยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากอยู่กลางใจเมืองนะฮะแต่น้ำไม่มีดังนั้นเราก็ต้องทำอะไรที่สำรองเผื่อไว้นะฮะเข้าไปข้างในกัน เปิดประตูนะจ๊ะ เปิดประตูเลย โปร่งโปร่งมุ้งรวด พร้อมแล้ว วิ่งก่อน โอ้ยหลงทาง มันขาวโพลนจริงๆเข้ามาในบ้านแล้วก่อนอื่นเลยขออวดเสื้อก่อนวันนี้ที่เราปล่อยคลิปนะฮะก็คือวันวาเลนไทน์ขอดอกไม้หน่อย เป็นคนมีความรักนะฮะเป็นคนมีความรักขอช่ออีกหนึ่งช่อ <laughs> คืออยากได้ดอกไม้วันวาเลนไทน์เลยเลยใส่มาเอาฤกษ์ก่อนเอาฤกษ์เอาชัยวันนี้ฉันต้องได้ดอกแน่ๆนอนเลยดอกเยอะมากจะเอากี่สีเอาไปเลยจ้าคุณดูสิมันเหมือนสวรรค์วิมานเหมือนที่ซอยเรวดีเหมือนกันนะฮะก็คือมันขาวขาวจั๊วะเลยทางเหนือบอกขาวจั๊วโฟขาวจั๊วโฟ
好做佛。
<laughs> ขาวจั๊วะขาวจริงๆบริเวณตรงนี้เองก็จะเป็นบริเวณโซฟานั่นเองคุณ เห็นไหมว่าเราดีไซน์ไว้ให้ทุกบ้านเลยนะฮะโถงรับแขกคุณจะมีไฟหลืบเอาไว้ decorate เวลานั่งดูทีวีตอนกลางคืนคุณจะเปิดแค่ไฟหลืบดูเอาบรรยากาศก็ตามใจเลยแผงตรงข้ามก็จะเป็นแผงโทรทัศน์นั่นเองสำหรับจอทีวีตอนนี้เราเดินระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่นี่เดินระบบเป็นท่อโชว์นะฮะท่อโชว์อย่างที่เคยบอกนะฮะบ้านหลังนี้อายุประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วผนังโครงสร้าง ทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องของความกร่อนของตัวตัวอิฐตัวปูนถ้าจากรูปเดิมเราไปดูรูปเดิมนะฮะผนังมันจะร่อนหมดเลยแล้วก็จะเป็นเวฟไปหมดเลยนะฮะตอนนี้เราก็ทำการ skim ผนังใหม่ นะครับทาสีใหม่เรียบร้อยแล้วในโทนสีขาวเป็นสี ivory นะฮะสีออกงาช้างหน่อย พื้น ตัดมันตัดมากเลยอะตัดกับพิธีกรมากเลยคุณดูสิ โอ้โห ตัดตัดจริงๆดอกฉันเห็นชัดนะเห็นชัด ไม่รู้จะดอกยังไงแล้วเนี่ยดอกเต็มเห็นชัดอยู่บนพื้นสีขาวกระเบื้องเซรามิกสีขาวขนาด หกสิบ หกสิบ นะฮะในวัสดุที่เรามอบให้พื้นตรงนี้เองนะฮะที่เราเคยคุยไปตอนนี้มันสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเรายกพื้นขึ้นมาประมาณยี่สิบเซนเพราะว่าพื้นงานระบบนะฮะท่อตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงหลังบ้านเนี่ยท่อมันเป็นเนินอยู่กลางบ้านทำให้ไม่มีการไหลเวียนของน้ำกลายเป็นน้ำขังอยู่หลังบ้านตอนนี้เราแก้ปัญหาแล้วนะฮะคือยกพื้นขึ้นมาและปรับระดับท่อระบายน้ำใหม่ทั้งหมดเลยตู้เย็นมาแล้วคุณฮิตาชิฮิตาชิฉันใช้ฮิตาชิทุกบ้านเลยนะตู้เย็นน่ะคุณไปดูนะฮิตาชิมาเป็นสปอนเซอร์เร็วเดี๋ยวจะเอาไปลงให้ทุกบ้านเลยแต่ของเขาดีจริงๆนะไม่ได้อวยโซนของห้องครัวจะเป็น pantry ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณมีบานสองบานเนี่ยมันก็เป็นช่องทางเข้าที่ค่อนข้างแคบดังนั้นเราก็เลยดีไซน์ไปเลยนะจ๊ะสามบานนะเป็นรางเกี่ยวสามบานคุณได้พื้นที่เป็นสองส่วนสามเป็นทางเข้าเท่านั้นไม่พอนะฮะไปทุกหลังเราก็จะทำเหมือนกันก็คือคุณสามารถเลื่อนอยากจะเปิดฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้โยกไปเลยจ้าเข้ามา สวยไหม สวยมากในกล้องน่าจะสวยนะนี่ไม่ได้อวยนะฮะแต่ของจริงมันสวยมากเลยนะฮะทั้งเรื่องของลายหิน border ลายหินนะฮะที่เป็นลายหินอ่อน owner ของที่นี่จะชอบโทนสีขาวแล้วก็โทนที่เป็นลายหินอ่อนที่ผสมเข้าไปนะฮะแล้วก็ต้องตัดขีบดำขีบเทานี่คอนเซ็ปต์เป็นอย่างนี้เลยนะฮะฟังก์ชันมีอะไรบ้างครัวลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่าครัวตัวไอนะฮะนี่เขาเรียกว่าครัวตัวไอข้างบนก็จะเป็นตู้ลอยนะจ๊ะมีซ่อนไฟหลืบให้เรียบร้อยด้านล่างก็มีซ่อนไฟหลืบให้เรียบร้อยความสวยงามของที่นี่ของครัว pantry ตรงนี้นะฮะก็นี่จะลักษณะพิเศษก็คืออ่างล้างจานของเราจะเป็นอ่าง นี่ฮะมาใกล้ๆเลยจะเป็นสแตนเลสดำนะฮะนี่สแตนเลสดำสวยมากเลยนะฮะสแตนเลสสีดำถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเตาแก๊สที่นี่ใช้เตาแก๊สนะฮะเตาแก๊สที่นี่ก็จะเป็นระบบ สามหัวเป็นระบบจุดแบบไฟฟ้านะฮะนี่สามหัวมี hood ให้นะฮะถ้าแนะนำนะฮะไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์เพราะว่าถ้าต่ำกว่านี้กำลังดูดในการทำอาหารของพวกอาหารไทยเนี่ยควันมันค่อนข้างจะฉุนมันจะขโมงมากเลยมันไม่พอดังนั้น หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นี่เป็นอะไรที่กำลังดูดกำลังดีเลยนะฮะฟูดูดเลยดูดได้ไหมดูดเดี๋ยวเขาดูดโชว์ นะเป็นระบบดิจิตอลนะคุณคุณจะเอา คุณฟังเสียงสะใจดูดสะใจนะฮะ อ่าปิดไปเตาแก๊สข้างล่างก็เป็นฟังก์ชัน ที่เรียกว่าไมโครเวฟแน่นอนเราก็ใช้ไมโครเวฟที่เป็นไมโครเวฟดิจิตอลนะจ๊ะอ่ะกดสวิตช์เหมือนเดิมเพื่อให้เครื่องทำงานนะฮะแล้วก็เป็นระบบ อัตโนมัติแน่ใหม่ๆอยู่เลยข้างในยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะฮะไมโครเวฟ automatic ดิจิตอลนะฮะจากเฮฟเร่เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช้ก็ปิดสวิตช์จบข่าวคราวนี้ประตูอะไรรู้ไหมจ๊ะประตูสวรรค์เปิดเลยคุณพระ ห้องน้ำห้องน้ำก็ยังขาวเลยคุณมาดูห้องน้ำกันขาวมากเลยนะฮะเราใช้กระเบื้องลายหินอ่อนขนาดหกสิบ หกสิบนะครับใส่เข้าไปเลยติดตั้งระบบใหม่ทั้งหมดในโซนนี้ห้องน้ำเราทำใหม่นะฮะทำตั้งแต่ระบบการวางตำแหน่งอะไรใหม่ตรงเนี้ยดูรูปเดิมขึ้นประกอบเลยนะฮะว่าเนี่ยเราทำใหม่หมดเลยแค่เราเล่นความแตกต่างแค่ขนาดของกระเบื้องผนังเป็นขนาดไซส์หกสิบคูณหกสิบแต่กระเบื้องพื้นเป็นขนาดสามสิบคูณหกสิบแน่ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะฮะก็ตกแต่งด้วยกระจกเงากรอบสีดำอ่างลอยเซรามิกนี่คุณใหญ่ กวักน้ำล้างหน้าได้มันมากนะฮะตรงนี้ก็เป็น rain shower เรามี rain shower ให้ด้วยนะฮะป่ะเราไปดูชั้นสองกัน ราวบันไดของเรานะฮะหรือว่าพื้นบันไดเนี่ยเป็นเนื้อไม้ชนิดเดียวกันนะฮะนั่นก็ไม้ยางพาราของเรานั่นเองอันนี้ก็เป็นนางไม้ยางพารา ราวจับหน้าเต็มหน่อยนี่สามนิ้วนะฮะพื้นไม้ก็เป็นลูกนอนนะจ๊ะกับลูกตั้งที่ถูกดีไซน์มาสูงประมาณสามนิ้วนี่เอามาเล่นไหนๆมาดูดูดู detail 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 นี่นี่นี่ อ่าเห็นไหมฮะลูกตั้งของเราเราก็พยายามเล่นดีไซน์นะฮะโดยปกติของเราดีไซน์ให้เป็น curve ขึ้นมาประมาณสามนิ้วนะฮะนี่ไล่ขึ้นไปเลยตัดกับโทนสีขาวของบันไดโอ้ยเสน่ห์ป่ะเราไปดูห้องต่อไปกันนั่นก็คือห้องนอน ชั้นสอง ชั้นสองคุณ ใหญ่มากดูสิกว้างใหญ่มากสองสแปนเสาครึ่งน่าจะประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะนี่น่าจะประมาณ เจ็ดแปด เมตรเลยอย่างที่บอกนะฮะพื้นเดิมของมันเนี่ยมันก็คือพื้นกระเบื้องยางขนาดสามสิบคูณสามสิบซึ่งระเบิดระเบ้ออ้าพะเงิบพะงาบนะฮะเราก็ได้ทำการเลือกไปปรากฏว่าเซาะไปปุ๊บข้างล่างทั้งหลายยางมะตอยจ้า คุณพระคุณเจ้าช่างเนี่ยนะฮะใช้พลั่วอู้แซะขึ้น เหนียวเป็นยางมะตอย ผ่านไปแล้วตอนนี้เราก็ปรับพื้นนะฮะ skim พื้นใหม่แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องยางลายไม้คลิกล็อกนะฮะสีโทนออกไม้สักหน่อยนะครับสวยมากเลยดูอบอุ่นมากเลยเดินระบบไฟใหม่หมดเลยนะจ๊ะห้องนี้มีแปดดวงเดินระบบไฟระบบปลั๊กทั้งทั่วบริเวณเดิมตัวนี้จะมืดมากนะฮะเดิมจะมืดทึมๆผนังตรงโซนนี้ก็จะระเบิดเพราะข้างบนเป็นระเบียงน้ำย้อยลงมาตกลงมาตอนนี้เราก็ปรับปรุงให้เรียบร้อยแล้วมานั่งได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองปึ๊บ <laughs> <laughs> เก่งไหมตัวเบานะถ้าตัวหนักนี่วิทย์ไม่ขึ้นนะจ๊ะด้านบนเองหลังคาโรงรถอะฮะก็จะเห็นหลังคาของเรานะฮะหลังคา shingle roof นั่นเองเป็นไงล่ะคุณเอ้ยสีดำสวยอันนี้อันนี้ยังไม่ใช่รุ่นดำสนิทนะรุ่นดำสนิทจะดำกว่านี้อีกอันนี้จะออกดำอมเทานะฮะฝนตกไม่ต้องกลัวน้ำรั่วไม่ต้องกลัวเสียงดังไม่ต้องกลัวพร้อมยังไปดูฝั่งนู้นกันต่อดีกว่า มาฝั่งนี้นะจ๊ะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้แล้วตรงนี้เองก็จะเป็นโถงนะฮะก็จะเป็นโถงก็คือเอารูปเดิมขึ้นประกอบด้วยแล้วกันนะฮะตอนนี้เราปรับพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะครับก็คือเป็น area โล่งๆหมดเลยนะฮะโซนตรงนี้ดีไซน์สวยเพราะว่ามีราวบันไดนะฮะมีราวบันไดตัวบันไดเนี่ยช่วยให้บรรยากาศตรงนี้เนี่ยดูมีดีไซน์ขึ้นมาเยอะเลยนะครับทั้งเส้นตั้งเส้นนอนเส้นเฉียงทั้งลูกตั้งลูกนอนของบันไดเนี่ยมันล้อกันหมดเลยนะฮะ มาดูห้องข้างหลัง เราทำระบบเปิดปิดไฟหมดนะฮะระบบเปิดปิดไฟสองทางโซนนี้เปิดข้างบนโซนนี้เปิดชั้นสามโซนนี้ดับข้างล่างเราทำเรียบร้อยหมดแล้วห้องนี้เป็นอะไร ป๊าดเสียงก้องกังวานมากมันคือดูรูปเดิมสิโอ้โหเขียวลอกเป็นแผ่นเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ปรับปรุงใหม่แล้วนะฮะก็กลายเป็นห้องงานระบบเอาง่ายๆนี่คือห้องงานระบบก็จะมีปั๊มน้ำอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะฮะปั๊มน้ำที่ใช้แล้วก็เป็นปั๊มน้ำอินเวอร์เตอร์ ฮิตาชิอีกแล้ว แทงน้ำที่นี่ตอนแรกจะใช้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ลิตรคุณปรากฏว่าอะไรรู้ไหมเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
ป๊าดประตูเล็กเข้าไม่ได้อ้าวไปดูชั้นสามต่อดีกว่า มาชั้นสามกันนะจ๊ะ ชั้นสาม นี่คือ Master Bedroom ของเรานะฮะประตูที่เลือกใช้นะฮะก็คือเป็นประตูนี่คุณลายไม้เหมือนกันนะฮะมีวงกบโทนสีไม้อ่อนแล้วก็เบิ้ลเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเป็นซับวงกบที่เข้มขึ้นนะฮะทำให้นี่เห็นไหมมันมีมิติของมัน ดืดดืดดืดสามโทนอยู่ในบานเดียวกันพร้อมกับมือจับที่เขาเรียกว่ามือจับถ้าเป็นภาษาช่างเรียกมือจับเขาควายนะฮะนี่ Master Bedroom ของเรา โอ้โห ไปดูรูปตะก่อนนะคุณเอ้ยไม่ใช่ห้อง Master Bedroom นะจ๊ะมันคือห้องอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้มันจะกลายเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านนะจ๊ะแล้วห้องนอนเองเราก็ยังมีไฟหลืบให้ <laughs> ปลายเตียงก็เดินระบบปลั๊กทีวีรอไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เท่านั้นไม่พอห้องนี้มีความพิเศษก็คือเราจะออกไปข้างนอกกันแล้ว พร้อมยังพร้อมนะมาเลยจ้ามาแล้วมาแล้วข้างนอกจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะจ๊ะมันก็คือระเบียงแห่งการพักผ่อนผ่อนคลายนั่นเองโอ้ยโทนสีขาวตัดกับโทนสีไม้เปิดไปดูบนเพดานเลยคุณ อือหือระแนงไม้ นี่คือระแนงไม้เทียมนะฮะ พวกนี้เราไม่ได้ใช้ไม้จริง เพราะว่าบริเวณพวกนี้เป็นบริเวณ outdoor ดังนั้นก็ต้องใช้วัสดุที่ทดแทน แต่ feeling ของมันนะฮะ ก็ยังเหมือนไม้อยู่เลยนะฮะ เป็นไม้เป็นร่องเป็นริ้วสวยมากเลย นี่ เท่านั้นไม่พอนะจ๊ะ เราก็ยังตกแต่งด้วยระแนงไม้เหมือนกันลูกตั้ง ช่วยเรื่องอะไรหนึ่งคือช่วยในเรื่องการพรางตาที่มองมาจากข้างนอกสองก็ยังช่วยในเรื่องการกรองแสงของแดดเนี่ยเดี๋ยวแดดมานะคุณที่ตะวันตกมันเฉียงๆเนี่ยเดี๋ยวแดดมาระแนงนี้จะช่วยในการกรองแสงนะฮะสามก็ยังได้ลมนี่ฟังก์ชันครบจริงๆสี่ มีสี่ด้วยกันขโมยจ้ะขโมยมาเหรองัดหน่อยละกันนะจ๊ะฟังก์ชันครบทุกอย่างเลยนะฮะพื้นของเราอ้าวดูพื้นเลยคราวก่อนก็เคยให้ดูไปถึงนะก็ยังเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตนะฮะลายหินสี earth tone นี่ดูอบอุ่นอบอุ่นคุมโทนหมดเลย สุดยอดไปดูห้องข้างหลังกันดีกว่า เราไปดูหลังบ้านกันนะจ๊ะมันจะคือฟังก์ชันอะไรเนาะมันคือฟังก์ชันอะไรป๊าด มันก็คือฟังก์ชันซักล้างนั่นเอง ขึ้นรูปเก่ามาเลย ผนังตะปุ่มตะปำไปหมดเลยนะจ๊ะเดิมเราจะใช้โครงสร้างเดิมนะฮะซึ่งตรงนี้มันเป็นโครงสร้างผนังปูนผนังปูนหลังคาเตี้ยๆนะฮะแต่ตอนนี้เราทำใหม่นะฮะพอตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยโครงสร้างปูนเนี่ยนะฮะที่เราจะเริ่มแบบว่าเข้าไปเชื่อมต่อกันมันร้าวคุณพอเริ่มเจาะมันก็ลั่นพอเจาะตรงนี้ตรงนี้ก็ลั่นแก้ปัญหายังไงนะฮะนี่คือเราก็ได้ใช้โครงสร้างเหล็กต่อเติมตรงนี้ทั้งหมดนะฮะในบริเวณชั้นสามดังนั้นไหนๆก็ขึ้นโครงสร้างใหม่เราก็เลยขยายความสูงของพื้นที่ในห้องซักล้างและก็ห้องน้ำนะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตั้งเครื่องซักผ้านี่เครื่องซักผ้ามาส่งแล้วนะจ๊ะมีห่อเรียบร้อยตรงนี้ก็จะเป็นระแนงช่องลมนะฮะนี่ระแนงช่องลมก็จะมีลมโฟลว์อยู่นะคุณไม่ได้โป๊แต่ก่อนตอนแรกคิดว่าอ่ะเราเปิดให้มันระบายถึงด้านหลังเลยไหมแต่ว่าทัศนียภาพเองเนี่ยมันเป็นอาคารด้านหลังของอีกฝั่งหนึ่งมันไม่สวยงามดังนั้นเลยเราก็เลยใส่กระเบื้องลอนเป็นอะคริลิกนะฮะยังมีความโปร่งแสงอยู่อันนี้เราถ่ายกันตอนเย็นเลยแสงยังไม่ค่อยชัดแต่ถ้ากลางวันเนี่ยคุณจะเห็นแสงเนี่ยเรืองออกมานะจ๊ะไม่พอข้างบนเราก็ยังมีแสงให้อยู่นะจ๊ะไม่ต้องเปลืองไฟ มีช่องแสงอยู่ นี่คือ Master Restroom นะฮะ Master Restroom ห้องน้ำของชั้นสามห้องน้ำหลักเลยเป็นไงล่ะจ๊ะ โอ้โหมันช่างขาวนี่คุณกระจกทรงสูงเพราะว่าห้องน้ำเราสูงจะมาใช้หน้าต่างไม่ใช่หน้าต่างจะมาใช้กระจกทรงเตี้ยไม่ได้ ดังนั้นมันต้องได้ proportion นี่คุณกระจกทรงสูงแล้วก็มีโคมไฟด้วยอ่าอยากจะเปิดแต่งหน้าก็แต่งได้นะจ๊ะมีอ่างลอยนี่อ่างลอยมีก๊อกน้ำให้เรียบร้อยโอ้ระบบน้ำแรงนะจ๊ะมีช่องสำหรับวางของ decorate ไม่ใช่ decorate จะ decorate ก็ได้หรือจะวางพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับล้างหน้าเอ่ยแปรงฟันเอ่ยได้หมดนะฮะตรงนี้จัดการไปเลยตรงนี้เองก็จะเป็นในโซนของ shower shower ชุด rain shower ก็จะเป็นชุดของ Häfele เหมือนเดิมนะฮะรวมถึงสุขภัณฑ์ทั้งหลายก็จะเป็นสุขภัณฑ์ของ Häfele เหมือนกันนะฮะเข้าห้องน้ำไม่ต้องแบบเปิดไฟก็ได้นะฮะเดินเข้ามาได้เลยก็จะมีแบบว่าแสงเรืองๆอยู่ในห้องนี้เป็นฟังก์ชันที่ครบหมดเลยมีไฟลงไฟเหลือบให้หมดเลยนะฮะทำออกมาแล้วต่อเติมออกมาแล้วใช้งานได้เต็มที่นะฮะต่อไปเราไปดูชั้นสุดท้ายนะฮะชั้นสี่ มาแล้วจ้าชั้นสี่ ถ้าไม่วัยรุ่นนี่ เดินมาถึงยากหน่อยนะจ๊ะ ไปชั้นสี่เอาเอาข้างนอกก่อนก็ได้อามาชั้นสี่เอาข้างนอกก่อนเลยโถงตรงนี้ เป็นไงล่ะครับคุณคุณเดิมเนี่ยคุณจำได้ไหมว่ามันคืออะไรบ้างตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องไม้เป็นห้องเก็บของเก่าๆเป็นโครงไม้ผุผุพังพังนะฮะแล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้กระจึงหนึ่งตอนนี้ละจ้าดูสิโอ้ยบ้านเดิมเป็นยังไงนี่จำไม่ได้เลยนะฮะหน้าต่างที่มันแคบๆเหรอสะใจไหมล่ะ นี่บานเลื่อนจ้า รับลมเต็มที่ไปดูห้องหน้าบ้านดีกว่าห้องนี้ก็จะพื้นที่แคบกว่าทุกห้องนะฮะลงมานิดนึงนะฮะชั้นสุดท้ายแน่นอนนะฮะวิวมันสวยมันสูงเปิดหน้าต่างโล่งๆอย่างนี้นะโอ้โหรับลมเต็มๆเลยคุณเราใส่ดีไซน์หน้าต่างทรงใหญ่ๆทรงไซส์พิเศษที่ไม่ใช่ไซส์มาตรฐานเข้าไปนะฮะมันก็จะได้เอฟเฟกต์ที่แบบว่าโปร่งอยู่ในห้องก็ไม่อึดอัดปีนได้ไหมไม่ปีนดีกว่า <laughs> โผล่มาแล้วก็ยังมีระเบียงเล็กๆให้เขาอยู่นะฮะชั้นสี่คุณสามารถออกมา take view ได้นะฮะหลังคา shingle roof เหมือนเดิมนะจ๊ะป่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปสรุปงานชั้นหนึ่งดูภาพรวมว่าเราทำอะไรกันบ้างเราแก้ปัญหาอะไรบ้างแล้วมันสวยยังไงบ้าง พร้อมยังจ๊ะป่ะ จบแล้วอะ ต้องกลับแล้วหรอไม่อยากกลับเลยอะและแล้วมันก็จบสมบูรณ์ไปแล้วนะฮะสำหรับโปรเจกต์จอมทองซอยสิบสองโปรเจกต์ที่สิบสามของบอนรีดีไซน์ ไม่สไลด์นะจ๊ะ ครั้งก่อนสไลด์ครั้งนี้ไม่สไลด์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราทำอะไรไปบ้างก็ขอสรุปเลยละกันนะฮะเริ่มตั้งแต่นะฮะหน้าบ้านเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ปูนสูงไปนู่นเลยนะฮะสี่ชั้นเรียบร้อยไปแล้วชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่พื้นผนังเพดานไล่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดงานระบบไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึงทั้งหลังจ้า งานระบบสุขาภิบาลประปาเหมือนกันจ้ะรื้อใหม่ทั้งหลังจ้ะแล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีกก็จะมีงานเฟอร์นิเจอร์ในห้องครัวซึ่งก็เป็นของ pantry นะฮะก็ครัวก็เรียบร้อยแล้วนะฮะโทนสีขาวหินอ่อนสวยงามแล้วก็จะมีในโซนของห้องน้ำนะจ๊ะห้องน้ำสองห้องตกแต่งโทนสีขาวโทนหินอ่อนสวยๆพร้อมสุขภัณฑ์ชุด rain shower อู้เต็มห้องน้ำไปหมดเลยทั้งหมดนี้งบประมาณเท่าไหร่อยากรู้ใช่ไหมล่ะบอกตอนนี้เลยละกันจ้ะ ทั้งหมดทั้งมวล include ทั้งหมดเดินแต่ตัวหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ต๊อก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 งบประมาณทั้งสิ้นนะฮะอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทนะครับสำหรับรีโนเวทบ้านจอมทองซอยสิบสองโครงการสิบสามของเรา สำหรับวันนี้ก็ขอปิดเรียบร้อยนะจ๊ะโปรเจกต์สิบสามบ้านจอมทองซอยสิบสองนะครับสโลแกนของเราเหมือนเดิมนะฮะรีโนเวทงานยิ่งยากเราชอบทำ bollydesign878 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe แล้วก็ช่วยไปกด YouTube bollydesign แปดเจ็ดแปด on TV ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมีอะไรก็ inbox มาได้เลยโทรมาได้เลยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ